มีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามที่สงสัยว่าทำไมปั้มน้ำมันในไทยถึงใหญ่โตโออาแถมยังมีอยู่ทั่วประเทศเลย เขายังตั้งคำถามว่า แบบนี้เวียดนามจะเอาอะไรไปสู้ในด้านการท่องเที่ยวได้ เพราะสิ่งนี้มันสร้างความแตกต่าง ในความรู้สึกของนักท่องเที่ยว ที่เดินทางทั่วประเทศไทยได้อย่างมาก นี่แหละคือจุดที่ไทยกับเวียดนามแตกต่างกัน ลองมาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่พูดถึงเรื่องนี้กันครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่กล่าวถึงปั้มน้ำมันเบอร์หนึ่งของไทย ซึ่งน่าจะหมายถึงปั๊มที่พบได้มากที่สุดในประเทศ เขาแสดงความคิดเห็นว่า ปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตแบบนี้เจอได้ทุกที่ทั่วประเทศไทย แล้วคุณคิดว่ามันมีผลไหมล่ะ ต่อการเดินทางของนักท่องเที่ยว เขาย้ำว่านี่แหละคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง จากเวียดนามไปโดยสิ้นเชิง เวียดนามเองก็มีถนนดีๆได้บ้าง แต่ความสะดวกสบายระหว่างการเดินทาง มันไม่สามารถเทียบเท่ากับไทยได้เลย บางทีถ้าเราอยากได้ความสะดวกสบายในเวียดนาม เราต้องเข้าไปในเมืองใหญ่ แต่ปัญหาคือเมื่อเข้าเมืองใหญ่แล้ว ก็เสียเวลามากกว่าจะออกมาได้ แต่ที่ไทยแม้แต่ในพื้นที่ชนบท ก็มีปั้มน้ำมันที่เปรียบเสมือนจุดพักรถ และจุดพักเหล่านี้มีทุกอย่างครบครัน ไม่ใช่แค่ห้องน้ำให้ใช้ แต่ยังมีร้านสะดวกซื้อที่มีมาตรฐาน ของในร้านสะดวกซื้อนั้น ก็มีแทบทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่เพียงแค่นั้น บางปั๊มยังมีร้านกาแฟศูนย์อาหาร บางที่ถึงขั้นมีร้านขายเสื้อผ้า หรือร้านขายของฝากด้วยซ้ำ มันครบครันเหมือนอยู่ในย่านการค้าเลยทีเดียว และปั๊มแบบนี้มีอยู่ทุกที่จริงๆ คุณไม่ต้องค้นหาในแผนที่เลย แค่ขับไปข้างหน้าแล้วก็จะเจอปั๊มถัดไปเอง ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่ง ก็คือช่วงเวลายามค่ำคืน ในไทยคุณสามารถคาดหวังความสะดวกสบาย ได้แม้กระทั่งในเวลาตีสองหรือตีสาม ซึ่งต่างจากเวียดนามมาก ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบปั้มน้ำมันในเวียดนามหรอกนะ แต่ถ้าดูในช่วงเวลากลางคืน มันก็เห็นได้ชัดเจน บางทีในเวียดนาม แค่หาปั้มน้ำมันเติมตอนดึกยังเป็นเรื่องยาก แต่ในไทยไม่ใช่แค่หาปั๊มเติมน้ำมันได้ แต่ยังได้เจอย่านการค้าเล็กๆให้เดินเล่น การแวะปั้มน้ำมันในไทย มันมากกว่าการแวะเข้าห้องน้ำ คุณอาจจะทำอะไรสักอย่าง เหมือนกับการเดินในห้างสรรพสินค้าเลยทีเดียว คือความที่พูดมาสักขนาดนี้นะครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนอื่นๆ ถึงกับมาเบรกไว้เลยว่า คุณชมประเทศไทยจนเกินไปแล้วหรือเปล่า มันเหมือนคุณไม่ได้จะมาบอกว่าพวกเขามีอะไรดี แต่มาบอกว่าพวกเขามีอะไรแล้วบ้าง ไม่ทราบว่าคุณได้รับค่าโฆษณามาหรือไม่เนี่ย นี่ก็ถามแบบประชดนะครับว่า คุณแนะนำขนาดนี้ผมอยากไปเมืองไทยเลยนะ ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนก็บอกว่า ผมก็เคยใช้บริการปั้มน้ำมันในประเทศไทย แต่ไม่ได้ขับรถเองหรอกครับ แค่ห้องน้ำสะอาดก็น่าประทับใจมากแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นเลย ผมคิดว่าปั้มน้ำมันไทยแค่มีห้องน้ำสะอาด ก็ชนะปั้มน้ำมันที่เวียดนามได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงบริการอื่นเลย แค่ห้องน้ำสะอาดก็เพียงพอแล้วจริงๆ คอมเมนต์ที่ตอบกลับก็บอกว่า ดูเหมือนห้องน้ำปั้มน้ำมันในไทยจะจ้างคนทำความสะอาดโดยเฉพาะ เขาทำกำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงกับมีคนคอยทำความสะอาดตลอดเวลา ยิ่งถ้าเทียบกับมาตรฐานในเวียดนาม ห้องน้ำในไทยสะอาดมากจริงๆ ส่วนคอมเมนต์อีกคนบอกว่า ปั๊มน้ำมันในเวียดนามก็เริ่มพัฒนาตามไทยแล้วนะ แต่สิ่งที่ไทยทำได้ดีมากคือ พวกเขาพัฒนาและปรับปรุงอยู่ตลอด ปั๊มน้ำมันดูสะอาดอยู่ตลอดเวลา ผมเองก็เคยคิดอยากลงทุนปั๊มน้ำมันที่เวียดนาม แต่พอไปเห็นปั๊มน้ำมันในไทยที่มีทั่วประเทศ การจะครอบครองที่ดินและสร้างปั๊มใหญ่โตขนาดนั้น ต้องลงทุนมหาศาลมากจริงๆ คนที่เปิดปั๊มน้ำมันได้ดีก็น่าจะเปิดห้างได้เลย สิ่งที่เหนือความคาดหมายคือพื้นที่ขนาดใหญ่ พอมีพื้นที่แล้วก็มีร้านฟาสต์ฟู้ดในปั๊มน้ำมันด้วย คุณพูดไม่ผิดเลยที่บอกว่ามันคล้ายห้างมากขึ้นทุกวัน บางคนที่มาเมืองไทยบ่อยก็บอกว่า กำไรของปั๊มน้ำมันน่าจะมาจากการปล่อยเช่าพื้นที่ ก็เลยมีร้านค้ามากมาย ผมเองก็เคยเจอร้านสุกี้ร้านชาบูในปั๊มน้ำมันด้วย เห็นแล้วคุณจะทึ่งมาก ถึงขนาดมีศูนย์อาหารในปั๊มน้ำมันเลย ผมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปั๊มน้ำมันในไทยทำกำไรได้ ไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียว แต่ปั๊มน้ำมันในเวียดนามน่าจะทำกำไรจากน้ำมันเป็นหลัก โมเดลธุรกิจเลยต่างกัน ปั๊มน้ำมันในไทยถูกพัฒนาให้เป็นจุดแวะพัก และค่อยๆคล้ายห้างมากขึ้นทุกวัน เพียงแค่ไม่ได้มีอาคารใหญ่โตเท่านั้นเอง ถ้าดูจากพื้นที่ผมคิดว่าแทบจะเป็นห้างได้เลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนถัดมา เขาก็พูดติดตลกนะครับว่า พอผมไปเห็นปั๊มน้ำมันที่ประเทศไทย ผมนึกว่าเป็นย่านการค้าหรือว่าตลาดช้อปปิ้งอะไรสักอย่าง แต่มีน้ำมันให้เติม น้ำมันเหมือนเป็นส่วนเสริม ไม่ใช่ส่วนหลัก ผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆ บางทีผมเห็นร้านสะดวกซื้อใหญ่กว่าปั๊มน้ำมันด้วยซ้ำ เป็นตัวอาคารขนาดใหญ่มีการตกแต่งสวยงาม บางทีร้านสะดวกซื้อที่เจอในปั๊มน้ำมันก็ใหญ่กว่าปั๊มน้ำมันอีก นอกจากนั้นยังมีร้านค้าต่างๆ ที่กระจายอยู่เต็มไปหมด ผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหลัก การเติมน้ำมันเป็นส่วนเสริมมากกว่า คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า เหมือนประเทศไทยพยายามทำห้างสรรพสินค้าที่แวะเติมน้ำมันได้ ผมก็คิดแบบเดียวกับคุณนะ แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันในเวียดนามก็เป็นมาตรฐานแบบที่อื่นๆทั่วโลก แม้แต่ปั๊มน้ำมันในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ใหญ่โตแบบที่เจอในเมืองไทย ในหลายประเทศที่พัฒนามากๆ ผมก็ไม่เห็นว่าปั๊มน้ำมันจะใหญ่ขนาดนั้น การลงทุนที่ใช้กับปั๊มน้ำมันในประเทศไทยถือว่าใช้งบลงทุนเยอะจริงๆ คอมเมนต์อีกคนบอกว่าจริงๆ แล้วปั๊มน้ำมันขนาดทั่วไปในไทยก็มีเยอะแยะ เป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ มีห้องน้ำให้เข้าแค่นั้นเอง ไม่มีแม้แต่ร้านสะดวกซื้อซะด้วยซ้ำ แต่นั่นเป็นปั๊มขนาดเล็ก แต่ปั๊มขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เป็นของนายทุนใหญ่ๆ ที่มีงบในการพัฒนา พวกเขามีเงินทุนมากมายก็เลยทำให้ปั๊มน้ำมันดูใหญ่โตและหรูหรา ผมคิดว่าคุณคงเข้าใจ คนไทยมีธุรกิจหลากหลายและกระจายออกไปหลายด้าน ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเท่านั้น สิ่งนี้ก็ช่วยผลักดันให้การท่องเที่ยวในไทยดีขึ้นด้วย ผมเห็นนักท่องเที่ยวบอกว่าการเดินทางในไทยนั้นสะดวกกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของถนน แต่เป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในปั้มน้ำมันนี่แหละ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถแล้วแวะพักตามจุดต่างๆได้ แต่ถ้าเป็นที่เวียดนามอาจไม่เจอปั้มน้ำมันที่เปิดให้บริการเลย ปั๊มน้ำมันที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระหว่างทางในเวียดนามก็หาเจอยาก ส่วนใหญ่ต้องเข้าไปในตัวเมืองถึงจะเจอปั๊มน้ำมันที่มีมาตรฐาน แต่ในประเทศไทยปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่กระจายอยู่ตามถนนสายหลักทั่วประเทศ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตัวเมืองขนาดใหญ่เท่านั้น ปั๊มน้ำมันระดับมาตรฐานสูงก็อยู่ตามเส้นทางรอบนอกด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าผมเห็นหลายคนจอดรถแวะนอนที่ปั๊มน้ำมันด้วย ผมมั่นใจเลยว่าพวกเขานอนในรถ วิถีชีวิตแบบนี้ทำได้ในเมืองไทยและปลอดภัย ตอนกลางคืนไม่ต้องกังวลเรื่องการโจรกรรมเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเป็นเวียดนามโดยเฉพาะเส้นทางท่องเที่ยว ผมคิดว่าการจอดนอนในปั๊มน้ำมันอาจมีปัญหาแน่ๆ ขณะที่มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับ เขาบอกว่าจะไปมีปัญหาได้ยังไงในยุคนี้ เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดแล้ว ยิ่งไปนอนในปั๊มน้ำมัน ก็เป็นสิ่งที่ทำได้สบายๆ ผมคิดว่าเวียดนามเองก็น่าจะทำได้เหมือนกัน คุณต้องไปถามคนที่ขับรถขนส่งต่างๆ พวกเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม จุดแวะพักในแต่ละประเทศ ก็คงมีการออกแบบที่แตกต่างกัน อย่างในประเทศไทย ปั๊มน้ำมันกลายเป็นจุดแวะพักอย่างจริงจัง เหมือนกับว่านอนพักอยู่บ้านยังไงอย่างนั้น ก็ยังดีนะที่เขาไม่มีโรงแรมอยู่ในปั๊มน้ำมัน ไม่อย่างนั้นป่านนี้ คงได้ต่อยอดเป็นเมืองเล็กๆไปแล้ว มีคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมว่า คุณคิดได้ยังไงว่าเอาโรงแรมไปไว้ในปั๊มน้ำมัน มันจะน่านอนตรงไหน เจ้าของความเห็นก่อนหน้า ก็เข้ามาตอบกลับว่า ในตอนนี้ปั๊มน้ำมันของไทย มีโรงแรมในปั๊มน้ำมันแล้วนะ ถ้าคุณเห็นคุณจะตกใจเหมือนผมเลยล่ะ คุณลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในปั๊มน้ำมันได้แล้ว เดินทางไปที่ต่างๆ ก็จะเจอปั๊มน้ำมันแบบเดียวกันอีกในเส้นทางข้างหน้า คุณลองนึกดูนะ ถ้าคุณต้องการกินข้าว สำหรับคนมีเงินที่เดินทางท่องเที่ยว คุณเช่ารถมาสักคัน เมื่อคุณหิวเมื่อไหร่ คุณก็แวะปั๊มน้ำมัน ที่มีศูนย์อาหารร้านอาหาร ที่ให้บริการอย่างสะดวกสบาย หรือถ้าคุณเมื่อยล้าจากการขับรถ คุณก็ไปนั่งพักที่ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน ซึ่งตกแต่งอย่างดี ผมคิดว่าร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน ยังดีกว่าหลายร้านในเวียดนามซะอีก แค่ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน ยังลงทุนอย่างมหาศาลเลย คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่า ถ้าผมมีรถไฟฟ้าสักคัน ผมจะจอดพักที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็นอนอยู่บนรถ ไม่ต้องเข้าพักโรงแรมเลย เขายังไม่แน่ใจว่าน้ำในปั๊มจะใช้ได้ครบครันแค่ไหน แต่จากที่พูดมา ก็ดูเหมือนว่าคุณสามารถใช้ชีวิตในปั๊มน้ำมันได้เลย มีคนเข้ามาแนะนำเพิ่มเติมว่า ถ้าคุณหมายถึงว่า สามารถใช้ชีวิตในปั๊มน้ำมันได้จริงๆ ไม่ว่าจะกินข้าวอาบน้ำแต่งตัว คุณต้องดูด้วยว่ามันสะดวกหรือเปล่า บางทีมันอาจจะทำให้คุณลำบากเกินไป ในการเดินทาง เพราะฉะนั้น การเช่าที่พักตามปกติ แบบนักท่องเที่ยวทั่วไป น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แม้ว่าจะไม่ได้ประหยัดถึงขั้นนอนในปั้มน้ำมัน แต่ก็จะมอบประสบการณ์การเดินทางที่ดีกว่า จริงๆ แล้ว การนอนบนรถอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ไม่น้อยเลยทีเดียว ในมุมมองของคนที่เคยเดินทางในไทยมาแล้ว พวกเขามักบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินทางในไทยสนุกมากขึ้น เราเห็นการรีวิวถนนในไทยว่า สามารถขับขี่ได้อย่างเพลิดเพลิน และทำความเร็วได้สูงกว่าถนนทั่วไปในเวียดนาม แต่สิ่งที่เสริมประสบการณ์นี้ก็คือ ถึงแม้ขับขี่แล้วอาจจะมีเหนื่อยล้า แต่ในประเทศไทยคุณสามารถแวะพักได้ทุกๆ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร เพราะปั้มน้ำมันในไทยนั้นมีมาตรฐานที่เหมือนกันทั่วประเทศ บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า มันเป็นการตลาดที่น่าสนใจมาก พวกเขาบอกว่าไม่แปลกใจถ้าปั้มน้ำมันแบบนี้จะมีอยู่ไม่กี่แห่ง หรือมีให้เลือกไม่มากนัก แต่กลับกลายเป็นว่าปั้มน้ำมันในไทยนั้นมีร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟและร้านอาหารที่ให้บริการเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วประเทศ นั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งมาก พวกเขาไม่คิดว่าจะมีมาตรฐานสูงขนาดนี้ทั่วประเทศ บางคนยังแสดงความคิดเห็นแบบติดตลกด้วยว่า ระหว่างเดินทางในภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง พวกเขาเจอร้านบะหมี่สุดยอดในปั้มน้ำมัน ถ้าคุณได้ลองชิมแล้วคุณจะทึ่งเหมือนกัน และพวกเขาก็นั่งกินบะหมี่กันอยู่ในปั้มน้ำมันนั่นแหละ ชาวเวียดนามคนหนึ่งยังกล่าวว่า ในเรื่องของปั้มน้ำมันเขายกให้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ นอกจากนั้นแล้วเขายังบอกว่า เขาชอบที่จะไปนั่งพักที่ปั้มน้ำมันบ่อยครั้ง เพราะปั้มน้ำมันในไทยบางแห่งมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา คุณสามารถนั่งพักผ่อนได้อย่างสบาย มันไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันที่เต็มไปด้วยปูนซีเมนต์และคอนกรีต บางปั้มน้ำมันมีต้นไม้และบรรยากาศธรรมชาติ มีบางสาขาที่มีน้ำตกให้ชม จนเขาไม่อยากเชื่อว่านี่คือสถานีบริการน้ำมัน และน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ แม้แต่บนถนนเส้นรองก็ยังมีปั้มน้ำมันที่มีมาตรฐานเหมือนกัน ไม่ใช่แค่บนถนนเส้นหลักเท่านั้นครับ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่านอกเหนือจากที่พูดไปแล้ว ที่ปั้มน้ำมันในประเทศไทยยังมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ด้วย เขาสังเกตเห็นว่าคนไทยจำนวนมากมักจะไปกดเงินที่ปั้มน้ำมัน ตู้ เอ ที เอ็ม นี่จะมีให้บริการเสมอ ถ้าคุณต้องการใช้ตู้ เอ ที เอ็ม คุณหาปั้มน้ำมันสักแห่งก็น่าจะเจอแน่นอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ มีอีกความคิดเห็นที่เข้ามานะครับ เขาบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่าปั้มน้ำมันในไทย โดยเฉพาะปั๊มที่ตั้งอยู่ในหลายๆพื้นที่ เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมทุกอย่าง หากในเวียดนามร้านค้าคือศูนย์รวม สำหรับในไทยปั้มน้ำมันนี่แหละคือศูนย์รวมทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือของใช้ต่างๆ บางครั้งคุณจะเห็นร้านขายเสื้อผ้าอยู่ในปั้มน้ำมันด้วย มีคนหนึ่งเล่าว่าเขาเคยซื้อเสื้อฮาวายจากปั้มน้ำมัน ตอนกำลังจะไปเที่ยวทะเลทางใต้ของประเทศไทย และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ปั๊มน้ำมันยังมีห่วงยางขายอีกด้วย มีความคิดเห็นสั้นๆอีกนะครับ บางคนบอกว่าทุกสิ่งที่พูดมานี่มันบ้าไปแล้ว ขณะที่บางคนก็บอกว่าคนไทยค้าขายเก่งมาก จนปั้มน้ำมันดูไม่เหมือนปั้มน้ำมันอีกต่อไป สิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นปกติ อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟหรือห้องน้ำบริการ อันนี้ยังพอเข้าใจได้ แต่เมื่อเจอร้านขายเสื้อผ้าหรือร้านอื่นๆ มันเกินความคาดหมายไปมาก อีกความเห็นหนึ่งบอกว่า คุณจะต้องรู้เลยว่าร้านสะดวกซื้อในปั้มน้ำมันไทย มันไม่ใช่ร้านเล็กๆ แบบที่คุณเคยเห็นในหลายประเทศ ร้านสะดวกซื้อในปั้มน้ำมันของไทย มีขนาดใหญ่มีพนักงานหลายคน และให้บริการที่หลากหลายมากๆ จนคุณอาจคิดว่ามันไม่ควรจะอยู่ในปั้มน้ำมันเลย นอกจากนี้ยังมีความเห็นที่บอกว่า เขาเคยเจอปั้มน้ำมันที่มีการออกแบบเหมือนปราสาท ตอนเขาเข้าไปนึกว่าเป็นบ้านของใครสักคน แต่พอเข้าไปกลับพบว่ามันเป็นร้านสะดวกซื้อ นี่คือสิ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวเวียดนาม ซึ่งบอกให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างการพัฒนาในเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างไทย เมื่อเทียบกับเวียดนาม และถ้าคนเวียดนามยังตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้ ลองคิดดูว่าถ้าชาวต่างชาติจากอีกซีกโลกมาเห็น พวกเขาจะตื่นเต้นมากแค่ไหน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ประเทศไทยยังคงมีความนิยมสูงกว่าเวียดนาม ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเวียดนาม มักจะไปตื่นเต้นกับความศิวิไลซ์หรือการพัฒนาในมุมมองของไทย บางอย่างมันดูเวอร์วังมากๆ ในแบบที่พวกเขาคาดไม่ถึง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเวียดนามตื่นเต้น แม้แต่เราที่มองจากเวียดนาม ยังรู้สึกว่าพวกเขาทำได้อย่างยิ่งใหญ่จริง ๆ แม้แต่เรื่องของปั้มน้ำมันเอง ก็ทำให้คนรู้สึกทึ่งได้ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าถ้ารูปแบบนี้ สามารถประสบความสำเร็จในเวียดนามได้ บรรดานายทุนใหญ่ ๆ ในเวียดนาม ก็น่าจะเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้ในประเทศของเราด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ ประเทศใกล้เคียงกันมีอะไรคล้ายคลึงกันอย่างแน่นอน พูดตรงๆนะครับ ปั๊มน้ำมันแบบไทย ผมเองก็อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในเวียดนามเหมือนกัน ไม่ต้องถึงขั้นมีร้านมากมายแบบไทยหรอก เอาแค่มีร้านสะดวกซื้อมาตรฐานแบบไทย ที่อยู่คู่กับน้ำมันคุณภาพ และห้องน้ำที่สะอาด แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายที่เข้ามานะครับ ก็พูดถึงเรื่องน่าสนใจมากๆ ครั้งหนึ่งมีคนบอกว่า เขาเคยเจอร้านพิซซ่าที่อยู่ในปั้มน้ำมันในไทย ใช่ครับคุณอ่านไม่ผิด เป็นร้านพิซซ่า แล้วก็มีคนเข้าไปนั่งกินพิซซ่าอย่างเป็นจริงเป็นจัง ผมก็คิดนะครับ ถ้าในเวียดนามจะมีปั้มน้ำมันแบบนี้บ้างไหม ปั๊มที่ต้องมีความครบครันถึงขนาดนั้น หรือมันอาจจะเกิดขึ้นได้แค่ในปั๊มที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ ๆ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ วันที่เขาเจอร้านพิซซ่า ปั๊มน้ำมันนั้นอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมือง เหลือเชื่อจริง ๆ และนอกจากพิซซ่าแล้ว ก็มีร้านโดนัทร้านฟาสต์ฟู้ดแบบที่หลายคนพูดถึง สำหรับร้านฟาสต์ฟู้ดผมพอจะนึกภาพออก ว่าอาจจะเป็นซุ้มเล็กๆขายของ แต่ที่น่าเหลือเชื่อมากๆก็คือ ร้านไก่ทอดสาขาใหญ่ ๆ ก็ไปตั้งอยู่ในปั้มน้ำมันได้ด้วย เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ